เริ่มกัน แล้วปรับ speed ก่อน อันนี้ผมเล่นข้างนอก ลมปานกลาง ฟังเสียงนะฮะ อันนี้คือ speed 2 มีทั้งหมด3 speed 3 1 2หัวที่2หัวขึ้นฮะ เร่งเครื่องขึ้นก็ขึ้น โอเค นี่ฮะ รักษาความสูงอัตโนมัติครับ แต่มันจะไม่ล็อกตำแหน่งเพราะว่าตัวนี้ไม่มี GPS ถ้ามี GPS เนี่ย มันก็จะอยู่ที่เลย ดูมือนะฮะ มันก็จะไปตามลมนะฮะ แล้วก็ดันมา อันนี้ในกรณีที่มันต้องการทริม ถ้ามันไปทางขวานี้แล้วก็อาจจะ ไปทางซ้ายนี้แล้วก็อาจจะทริมทางขวานี้ก็ได้ อันนี้ลม มันมีผล อ่ะตั้งค่าเหมือนเดิม ครับ การบังคับเบื้องต้นก็คือเร่งเครื่องขึ้น เครื่องขึ้นนะครับ เบาคันเร่งเครื่องก็ลง โอเค อันนี้ หมุนหัวฮะ หมุนซ้าย หมุนขวา ซ้าย ขวา เนี้ย ซ้าย ขวา สักรอบหนึ่ง โอเค อันนี้เดินหน้า นี่ถอยหลัง เลี้ยวขวา ซ้าย นะฮะ บินนิ่งจริงๆครับ อ่ะ ลองดูสูงๆหน่อย มองเห็นไหมเนี่ยกล้อง โอเคฮะ หมุนหัว หมุนหัว ปึ๊บ โอเคเลย โอเคครับผมก็จะลง ไอตัวนี้จะลงได้2แบบนะฮะ คือ ถ่ายสารภูมิก่อน ตัวนี้จะลงได้2แบบลงแบบ แมนนวลด้วยมือก็คือกดลงสุดค้างไว้ฮะ เร่งเครื่องลงไปเลย ค้างไว้ ร้อย กับวิธีที่2คือลงแบบอัตโนมัตินะครับ ไม่มีอะไรมากกดปุ่ม Start Stop เหมือนเดิม ปุ่ม Start Stop Motor เนี่ยมันก็จะลง แล้วก็คอยควบคุมทิศทางมันหน่อย ตอนลง หลังหาที่ลงอยู่ฮะเดี๋ยวโดน มด ตอนนี้คือ มันรักษาความสูงอัตโนมัติเนี่ยมันจะมีบารอมิเตอร์ซึ่งมันเกี่ยวกับความกดอากาศด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยู่ข้างล่างเนี่ยแล้ว มันมีลมความกดอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยมอเตอร์มันจะยังไม่หยุดกระทันหันนะครับมันก็จะสักพักหนึ่งถึงจะหยุดแบบนี้ โอเคฮะ